เรื่องสัมผัสที่ 6 ตอนที่ 2 เสียงหัวเราะตอนตีสาม หัวเราะทั้งที่ไม่มีใครอยู่บ้าน แล้วใครหัวเราะ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องสัมผัสที่ 6 คืนนี้ เรื่องที่จะเล่ามาจากเติ้ลหนุ่มพนักงานออฟฟิศวัย 28 ปี ผู้ซึ่งไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งเขาอยู่บ้านคนเดียว เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อพ่อกับแม่ของเติ้ลไปต่างจังหวัด ทิ้งบ้านหลังเดียวสองชั้นไว้ให้เขาเฝ้า ทุกอย่างเป็นปกติดี เติ้ลอยู่ชั้นล่าง มีทีวี มีกาแฟ มีแอร์ มี Wi-Fi อยู่สบายกว่าคอนโดของเขาเสียอีก คืนที่สามตีสามเป๊ะ เติ้ลสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงหัวเราะผู้หญิงดังมาจากชั้นสอง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะธรรมดา มันค่อยๆดังขึ้นช้าๆ จากแผ่วเบาเป็นเสียงหัวเราะแบบดีใจหรือสะใจอะไรบางอย่าง เติ้ลนอนนิ่ง ใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ เขาคิดว่าอาจเป็นขโมย หรือมีใครแอบเข้ามาในบ้าน แต่เมื่อรวบรวมความกล้าเดินขึ้นไป เปิดไฟ เปิดประตูห้อง ไม่มีใครเลย หน้าต่างปิดสนิท ประตูล็อก ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว แต่ที่พื้นกลางห้องนอนพ่อแม่ มีรอยรองเท้าเปียกน้ำ เดินวนเป็นวงกลม เติ้ลลงมานั่งเงียบทั้งคืน ไม่กล้านอนอีกเลย เช้าวันรุ่งขึ้น เขาโทรบอกแม่ว่าขอกลับไปนอนคอนโด แม่ของเติ้ลเงียบไปนาน ก่อนจะพูดว่า ลูกจำป้าเล็กได้ไหม คนที่เคยมาอยู่บ้านนี้ตอนเรายังเด็กๆอ่ะ เธอเคยอยู่ชั้นบนห้องนั่นแหละ แล้วก็ จากไปตอนตีสาม เสียชีวิตเพราะหัวใจวายกระทันหัน ก่อนเสีย แม่ได้ยินเสียงหัวเราะของเธอ แบบเดียวกับที่ลูกเล่าเป๊กเลย เติ้ลไม่เคยกลับไปนอนบ้านหลังนั้นอีกเลยแม้แต่คืนเดียว เสียงหัวเราะ คือเสียงของความสุข หรืออาจเป็นเสียงของบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ เสียงหัวเราะตอนตีสาม คุณแน่ใจแค่ไหนว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่ได้ยิน ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องสัมผัสที่ 6 ตอนที่ 2 ตอนหน้าเราจะพาไปฟังเรื่องจาก ห้องน้ำโรงเรียนประถมที่มีเด็กคนหนึ่ง ยังไม่ยอมกลับบ้าน แล้วพบกันใหม่ในความมืดครับ